มีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังนั่งร้องไห้ แล้วเธอเหมือนน้อยใจคืออะไรไหมฮะเธอบอกว่าเธอเก็บเงินสร้างบ้าน ปรากฏว่าเธอสร้างบ้านเสร็จปั๊บ
ค่ะ
แม่เนี่ยกลับโอนทรัพย์สินให้กับน้องชาย
ค่ะ
เธอก็เลยบอกเฮ้ยทำไมแม่ทำกับหนูอย่างนี้
คือเมื่อวานที่เราใช้ไปแล้ว
นี่ฮะ ลองฟังเสียงบางช่วงบางตอนดูหน่อย
กับวันนี้ที่เรากำลังใช้มันอยู่ และพรุ่งนี้ที่เราไม่รู้เลยว่าจะได้ใช้มันหรือเปล่า จงทำวันนี้ให้มีคุณค่าและดีที่สุด คนที่จะยืนอยู่บนโลกใบนี้ได้ ไม่ใช่คนที่ดีที่สุด ไม่ใช่คนที่แกร่งที่สุด ไม่ใช่คนที่ฉลาดที่สุด แต่กลับเวลาบนโลกใบนี้มีอยู่แค่3 วัน
คุณผู้ชมครับคือจริงๆอันนี้ขออนุญาตอันนี้เขาไม่ได้ขึ้นซับหรือว่าไอ้ข้อความใน TikTok ตัวนี้ผมอ่านให้ฟังพี่น้องทำบ้านบนที่ดิน แล้วก็ที่สำคัญก็คือแม่ใส่ชื่อน้องชายแต่เงินเนี่ยเป็นเงินพี่สาว
อืม
ประเด็นคือญาติกำลังเข้าไปปลอบพี่สาวว่าให้ใจเย็นๆ เพราะเหมือนพี่สาวน้อยใจบอกแม่หนูหาเงินมานะแล้วทำไมแม่โอนบ้านหนูให้กับน้อง
ค่ะ
ประเด็นมันอยู่ตรงนี้นี่เห็นไหมเปิดเสียงตรงนี้ขึ้นมาทีมงาน
ใช้มันอยู่
นี่เห็นไหมฮะ
และพรุ่งนี้ที่เราไม่รู้เลยว่าจะได้ใช้มันหรือเปล่า
แล้วเขาก็เอาเสียงอื่นเข้ามาประกอบถูกไหมใน
ใช
จง
TikTok
่ใช่ค่ะ
ทำวันนี้ให้มีคุณค่าและดีที่สุด
แต่มันจะมีข้อความเขาบรรยายว่าแม่โอนบ้านให้กับน้อง
คนที่จะยืนอยู่บนโลกใบนี้ได้
หลังจากนั้นก็จะมี
ไม่ใช่คนที่ดีที่สุด
ชาวโซเชียลมีเดียเข้ามาตั้งคำถามบอกนี่รักกันไม่เท่ากันหรือเปล่าสำหรับ
ไม่ใช่คนที่แกร่งที่สุด ไม่ใช่คนที่ฉลาดที่สุด แต่กลับเวลาบนโลกใบนี้มีอยู่แค่3 วัน
แม่ ล่าสุดคุณผู้ชมครับทางทีมข่าวช่อง
คือเมื่อวานที่เราใช้ไปแล้ว
8ตัดสลับกลับไปดูบ้านนี้เลยฮะว่าเกิดอะไรขึ้น
กับวันนี้ ที่เรากำลังใช้มันอยู่ และพรุ่งนี้
ทีมข่าวช่อง 8คุณผู้ชมครับเราไปถึงบ้านที่เกิดเรื่องที่มีการระบุว่าแม่โอนบ้านให้กับน้องชาย
ที่เราไม่รู้เลยว่าจะได้ใช้
ค่ะ
ทั้งที่เงินเป็นของพี่
อืม
ปรากฏว่าเอาทางด้านของคุณแม่ก่อนไหมที่สังคมเนี่ยฮะไปต่อว่าฟังคุณแม่บ้างคุณแม่เหลื่อมบอกว่าเบื้องต้นเลยที่ดินผืนนี้ตัวเองซื้อมาแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยปัญหาทั้งหมดเนี่ยตอนนั้นแม่ต้องการเงินใช่ไหมจะมาโอนเหรอเมย์
ค่ะ ใช่ คือจริงๆ ที่ดินนี้เป็นของพี่สาวคุณแม่ แล้วซื้อมาเมื่อ 20 ปีก่อนค่ะ ก็จ่ายเงินแต่มันเหลืออีกก้อนนึง ต้องหาเงินอีก 10,000 บาท มาปิดก้อนสุดท้ายเพื่อจ่ายกับเจ้าของที่ดิน แล้วคุณแม่ไม่มีเงิน คุณแม่ก็เลยต้องไปเอาเงินจากลูกสาวคนที่โพสต์คลิปอะค่ะ มาจ่ายเป็นค่าดำเนินการ แต่คราวนี้พี่สาวลูกสาวอยู่กรุงเทพไม่ได้อยู่ในพื้นที่บ้าน ก็เลยไปโอนชื่อก็จะมีแต่คุณแม่กับน้องชาย
อ๋อ
ก็เลยบอกว่าอะไปโอนเป็นชื่อน้องชายก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวพอกลับมาบ้านเมื่อไหร่ ค่อยโอนกลับเป็นชื่อลูกสาวคนโตแล้วกัน
เป็นการโอนแบบชั่วคราว
ใช่ค่ะ
แบ่งโฉนดถือคนละใบแต่แปลกใจทำไมลูกสาวไม่รู้โกรธอะไรหรือทะเลาะอะไรถึงเอาเรื่องนี้ไปลงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เรื่องราวทั้งหมดแม่ยืนยันว่าไม่เคยรักลูกแบบลำเอียง ทุกคนรักเท่ากันหมดที่ดินเนี่ยจริงๆแล้วถ้าแม่เป็นอะไรไปแม่ก็แบ่งให้กับลูกไม่มีทางเลยที่แม่จะลำเอียงอยากให้ลูกเข้าใจกับเรื่องนี้บ้างลองฟังเสียงคุณแม่เลื่อมนะครับฝั่งของน้องชายเนี่ยเขาก็เล่าให้เราฟังเหมือนกันบอกว่ามรดกดังกล่าวเนี่ยเอาจริงคือจริงๆเป็นของแม่ถูกไหม แล้วประเด็นคือบ้านหลังนี้เนี่ยเขาทำไมนะ
และพรุ่งนี้ที่เราไม่รู้เลยว่าจะได้ใช้มันหรือเปล่า
คือบ้านหลังนี้ที่ดินซื้อมาจากพี่สาวแม่อย่างที่บอกใช่ไหมคะแล้วมันขาดเงินโอนก็เอาเงินพี่สาวมาถามว่าเอาตกลงน้องชายไม่โอนให้แม่จริงหรือเปล่าไม่โอนให้พี่สาวจริงหรือเปล่ามีปัญหาอะไรกันน้องชายบอกแบบนี้ค่ะสาเหตุที่ไม่โอนเพราะไม่พอใจแล้วก็โกรธแฟนพี่สาวที่พูดจาให้ร้ายตนเองมันโกรธค่ะอยากจะรอให้ทางครอบครัวพี่สาวสำนึกว่าพูดอะไร
จงทำวันนี้ให้มีคุณค่าและดีที่สุด
เอ้า
ออกไปแล้วถึงจะโอนที่ดินให้
แสดงว่าน้องก็โกรธที่คุณไปลงเรื่องนี้น้องก็เลยยังไม่โอนคืนเสีย
ค่ะ
งใครฮะ เสียงแม่ฟังเสียงแม่แล้วเดี๋ยวฟังเสียงน้องต่อเลยฮะ
เพิ่งหายเพิ่งออกโรงพยาบาลแล้วนี่
ไม่ได้ไปค่ะ
อ๋อ
ยายอยู่บ้านครูมีครูเป่าให้อะไรไอสัตว์นั้นออกก็มันก็หาย
อืม ยายแล้วหนูขอถามหน่อยนะคะว่าที่ตรงนี้เนี่ยเป็นที่ที่เราซื้อไว้ตั้งนานแล้วเหรอคะยาย
จ้า ซื้อไว้ตั้งนานแล้วซื้อพี่สาว
อ๋อ
อ้าวลองฟังเสียงน้องชายก็ในเมื่อพี่สาวเอาคลิปไปลงแล้วเสียหายใช่ไหม
ค่ะ ใช่
มาขอโทษผมแล้วจะโอนให้ อ้าว
ใช่ครับ
ทั้งหมดในที่ดินนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วบ้านนี่ใครสร้างใครก่อนใครหลัง
บ้านของพี่ผมให้เขาสร้างก่อนนะครับ
อืม
ตอนนั้นผมยังไม่มีตังค์นะครับ
อืม
แต่ผมสร้างที่หลังเขานะครับ
อ๋อ ก็เลยมาสร้างด้วยกัน
ใช่ครับ
ค่ะ